ที่ที่เรามาพักเนาะ โอ้โห อากาศตอนเช้าสดชื่นสดชื่นจ้า อ่านี่ก็เป็นแปลงปลูกอ่าที่ชาวบ้านที่เขาปลูกไว้ขายจ้า อืมอืมบรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้าบรรยากาศดีมากเลย อ่า อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะที่ที่เรามาพักเนาะ โอ้โห อากาศตอนเช้าสดชื่นสดชื่นจ้า อ่านี่ก็เป็นแปลงปลูกอ่า พอลาก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นเนาะเอามาฝากค่ะ พอลาก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นเนาะเอามาฝาก ค่ะ พอลาก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นเนาะเอามาฝาก อยู่แต่ไม่เยอะไม่เยอะแต่ถ้าเยอะเนี่ยจะเป็นช่วง ช่วงตอนเย็นเนาะนกกระยาง นกกระยางนี่ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะโอ้โห มีนกเต็มเลยที่ทุ่งนาค่ะทุ่งนาเขียวขจีนะฝั่งนี้ อ่านกกระยางนกกระยาง มีนก สงจ้า ประมาณหนึ่งไร่ได้ไหมเนี่ยกี่งานไม่ใช่หนึ่งไร่แต่เป็นงานแหละ อ่า บรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้ามาฝากค่ะ พอลาก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นเนาะ เอามาฝากจ้า ตื่นเช้ามา พอลาก็ ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะที่รีสอร์ทที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะอยู่ที่อ่าต้นมะพร้าว เต็มเลย อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะอยู่ที่อ่าโอ้โห มีนกเต็มเลยที่ทุ่งนาค่ะทุ่งนาเขียวขจีนะฝั่งนี้ อ่านกกระยางนกกระยาง มีนก ถั่วลิสงของชาวบ้านเนาะ แปลงปลูกถั่วลิสงบรรยากาศบ้านๆจ้าเอามาฝากเพื่อนๆแปลงปลูกถั่วลิสเพื่อนๆอ่าแต่ตอนนี้นกกระยางก็ไปหมดแล้วมีมีมีพอล่าจ้า สวัสดีค่ะสวัสดี ตื่นเช้ามา พอล่าก็ ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะที่รีสอร์ทที่ เดินไปก่อนนะ อ่าแปลงเขาปลูกอะไรนะ ต้นข่าอ่อนต้นข่าเนี่ยค่ะก็ที่ชาวบ้านที่เขาปลูกไว้ขายจ้ะ อืมอืมบรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้าบรรยากาศดีมากเลย อ่า จ้า ตื่นเช้ามา พอล่าก็ ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะที่รีสอร์ทที่ที่ที่เรามาพักเนาะ โอ้โห อากาศตอนเช้าสดชื่นสดชื่นจ้า อ่านี่ก็เป็นแปลงปลูกอ่า จ้า ตื่นเช้ามา พอล่าก็ ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะที่รีสอร์ทที่ที่ที่เรามาพักเนาะ โอ้โห อากาศตอนเช้าสดชื่นสดชื่นจ้า อ่านี่ก็เป็นแปลงปลูกอ่า พอล่าก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นเนาะเอามาฝากจะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงแปลว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าอยู่แต่ไม่เยอะไม่เยอะแต่ถ้าเยอะเนี่ยจะเป็นช่วง ช่วงตอนเย็นเนาะนกกระยาง นกกระยางนี่ตรงนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆอ่าแต่ตอนนี้นกกระยางก็ไปหมดแล้วมีมีมีอ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะที่ชาวบ้านที่เขาปลูกไว้ขายจ้ะ อืมอืมบรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้าบรรยากาศดีมากเลย อ่า จะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงแปลว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าจะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงแปลว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าเพื่อนๆจ้าขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปของสงจ้า ประมาณหนึ่งไร่ได้ไหมเนี่ยกี่งานไม่ใช่หนึ่งไร่แต่เป็นงานแหละ อ่า บรรยากาศตอนเช้าๆจ้ามาฝากคอล่าจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆ อ่าแต่ตอนนี้นกกระยางก็ไปหมดแล้วมีมีมีคอล่าจ้า สวัสดีค่ะอยู่แต่ไม่เยอะไม่เยอะแต่ถ้าเยอะเนี่ยจะเป็นช่วง ช่วงตอนเย็นเนาะนกกระยาง นกกระยางนี่ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าเพื่อนๆ อ่าแต่ตอนนี้นกกระยางก็ไปหมดแล้วมีมีมีสงจ้า ประมาณหนึ่งไร่ได้ไหมเนี่ยกี่งานไม่ใช่หนึ่งไร่แต่เป็นงานแหละ อ่า บรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้ามาฝาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะอยู่ที่อ่า พอล่าก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าๆอากาศมันเย็นเนาะ เอามาฝากเพื่อนๆอ่าแต่ตอนนี้นกกระยางก็ไปหมดแล้วมีมีมีต้นมะพร้าว เต็มเลย อ่า พอล่าก็เอาแปลง อ่า ธรรมชาติของชาวบ้านค่ะธรรมชาติธรรมชาติเลยตอนเช้าๆอากาศมันเย็นเนาะเอามาฝาก เดินไปก่อนนะ อ่าแปลงเขาปลูกอะไรนะ ต้นข่าอ่อนต้นข่าเนี่ยค่ะ ก็เพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปของถั่วลิสงของชาวบ้านเนาะ แปลงปลูกถั่วลิสงบรรยากาศบ้านๆจ้าเอามาฝากเพื่อนๆ แปลงปลูกถั่วลิสงเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปของพอล่าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะอยู่ที่อ่า ต้นมะพร้าว เต็มเลย อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะอยู่ที่อ่าอืม สวัสดีค่ะ อากาศเย็นสดชื่นตอนเช้าๆของอ่า อำเภอบ้านลาดเนาะอยู่เพชรบุรีสงจ้า ประมาณหนึ่งไร่ได้ไหมเนี่ยกี่งานไม่ใช่หนึ่งไร่แต่เป็นงานแหละ อ่า บรรยากาศตอนเช้าๆจ้ามาฝากต้นมะพร้าว เต็มเลย อ่าจะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปของ โอ้โห มีนกเต็มเลยที่ทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาเขียวขจีนะฝั่งนี้ อ่านกกระยาง นกกระยาง มีนก จ้า ตื่นเช้ามา พอลล่าก็ ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่รีสอร์ทที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อยู่ที่อ่าต้นมะพร้าว เต็มเลย อ่าจะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงแปลว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาวอ่าตรงนี้ก็จะเป็นข่าแหละ ตะไคร้ตะไคร้ เนี่ย ปลูกตะไคร้ตรงกลางใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์จ้ะ จะเป็นงานแต่ไม่ได้ถึงแปลว่าเป็นไร่ อ่า เป็นต้นข่านะจ๊ะเพื่อนๆต้นข่า ที่ชาว